สรุปสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อใหม่ สองร้อยสี่สิบแปด ราย ติดเชื้อในประเทศ สองร้อยสี่สิบสอง ราย ส่งผลให้ยอดเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสอง ราย ขณะที่รักษาหาย สองหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบเก้า ราย เหลือผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง ราย รวมยอด แปดสิบแปด รายกทมเริ่มฉีดวัคซีนต้านโควิดให้กับกลุ่มเสี่ยงผู้ค้าในพื้นที่ หก ตลาดย่านบางแค ตั้งเป้าวันละ หนึ่งพัน คนตลอด หก วันจนครบ หกพัน โดส ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีศิริราชเผย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนายวิรศักดิ์วิจิตรแสงสีเตรียมออกจากศิริราชกลับไปพักฟื้นที่บ้านวันศุกร์นี้ ชองคาสเทกนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสเผยประเทศเตรียมเข้าสู่การระบาดโควิดระลอกสามหลังผู้ติดเชื้อใหม่พุ่งทำสถิตินิวไฮ โยชิฮิเดะซูกะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเตรียมประกาศยกเลิกภาวะฉุกเฉินของกรุงโตเกียวในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้หลังผู้ติดเชื้อลดลงอย่างต่อเนื่อง ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านสามแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดสิบหก ราย เสียชีวิต สองล้านหกแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ราย หรือประมาณ สองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รักษาหาย เก้าสิบเจ็ดล้านแปดแสนสามหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสาม ราย หรือประมาณ แปดสิบจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ติดเชื้อทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเอ็ด ประเทศและเขตปกครองพิเศษ สิบ ประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุด สหรัฐอเมริกา บราซิล อินเดีย รัสเซีย ยู เค ฝรั่งเศส อิตาลี สเปน ตุรกี เยอรมนี ไทยอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ติดเชื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสอง ราย เสียชีวิต แปดสิบแปด ราย รักษาหาย สองหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบเก้า ราย